สวัสดีนะครับผม Full Butterfly Slingshot Thailand นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนยิง อ่าท่า ท่า Butterfly นะครับผม อ่าผมแขวนกระป๋องไว้ สองตัวตรงนี้ประมาณ น่าจะมี ยี่สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวยิงไกล นะครับ แขวนไว้มุมสูงขึ้นปีนต้นไม้ขึ้นไปผูกตะกี้นี้นะครับ หลายคนนะครับ อยากยิงแต่ไม่กล้ายิงนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิควิธีฝึกนะครับ ก็ สูตรยางที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น สิบ สิบหก สอง สาม ห้า หรือว่า สิบเอ็ด สิบเจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ได้หมดนะครับผม นะครับยาง ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ศูนย์จุดห้าห้า ได้หมดนะครับผมทีนี้นะครับ วิธียิงนะครับผม ปกติเนี่ยมันจะมีจับจับหลายรูปแบบนะครับบางคนจับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับยิง อย่างนี้นะครับแต่ผมชอบจับแบบนี้เวลายิงมุมสูงมุมอะไรมันยิงง่ายนะครับบางทีมันยิงนก มุมเกือบเก้าสิบอย่างเงี้ยยิงมุมตรงแบบนี้นะครับก็จะยิงแบบนี้ นี่ขออนุญาตนั่งกับพื้นนะครับอยากอยากให้อยากอยากให้เห็นนะครับ ดึง นะครับ ดึงสุดก็ได้แต่ช่วงนี้ข้อผมไม่ดีผมอาจจะดึงไม่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับวิธียิงนะครับถ้าเราอ่าผมจะจำเอาตำแหน่งของยางเส้นบนน่ะให้มันแตะนะครับว่ามันแตะตรงไหนมันโดนเหมือนเราวางตำแหน่งกระสุนเลยครับแต่เราเอาจะจำเอายางเส้นบนนะครับผม ผมใส่แว่นก่อน นะครับ ก็หลังๆมาผม ปกติผมก็ยิงยางยาวมาตลอดแต่ว่าหลังๆมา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 เล่นเป้าอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับทีนี้ก็ มีซ้อมบ้างนะครับหลังๆมาผมชอบออกล่านกนะครับผม สนุกดีนะครับ เดี๋ยวผมลองยิงให้ดูนะครับ จับ นะครับจับแบบนี้นะครับ ดึง นะครับ มือลูกไม่ได้จับลูกนะครับแค่ว่าเราจะบีบเราจะให้ลูกมันอยู่ข้างหลังนิ้วมือเราแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ผมจะจับประมาณนี้นะครับ จับประมาณนี้ นะครับตัวนี้จับแบบตัว ซี นะครับแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะครับ เป้านะครับกระป๋อง มีสองขนาด ยี่สิบกว่าเมตรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเทสให้ดู ขยับจะได้เห็นตำแหน่ง เดี๋ยวลองเทสดูนะครับ นะครับโดนนะครับ กะว่านกคืออ่า กระป๋องอ่ะมันขนาดเท่าประมาณนกเขานกพิราบนะครับนกเขาไฟตัวใหญ่ๆก็ซ้อมยิงกระเป๋ามุมกระป๋องมุมสูงได้หรือขวดน้ำนะครับ โดนนะครับ ฝึกงี้บ่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับเดี๋ยวผมยิงกระป๋องเล็กอีกฝั่งนี้ด้วยนะครับ กระป๋องจะมีตรงนี้กับข้างบนนะครับ ผมอยากให้ผมอยากผมขยับมุมนิดนึงนะครับ จะได้เห็นท่าผม ผมดึงยางด้วยอ่ะโอเค ไม่โดนนะครับ เอียงหน้าเล็กน้อยนะครับ ได้นะครับ ฝึกยิงนะครับ เฉียดนิดนึงนะครับ เฉียดนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ ปกติผมยิง สี่สิบห้าสิบ เมตรนี่นกเขาร่วงนะครับเวลายิงนกจริงๆถ้าเป็นนกที่มันเกาะบนเสาไฟตามป่าหรือต้นไม้เงี้ย ที่เราแบบไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านอ่ะเข้าไปประมาณสักสามสิบเมตรก็บินหนีละนะครับยกเว้นไอ้พวกนกเขาตามหมู่บ้านอ่ะเข้าสักยี่สิบเมตรนี่ได้อยู่นะครับสิบ สิบห้าเมตรขึ้นไปนี่ได้ นะครับ เห็นไหมครับ ซ้อมมุมสูงไว้นะครับ ฝึกเช้าฝึกเย็นได้แน่นอนนะครับผม ตัว ซี นะครับดึง นะครับกลางออก นะครับ ถ้าอยากดึงสุดแขนก็ ศูนย์จุดห้าห้า ก็ไอ้ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับตัดสองร้อยห้าสิบอย่างนี้ตัวนี้ผมตัดสองสามห้านะครับ นะครับ ตำแหน่งยาง ชิดแก้มเลยนะครับผมให้ตำแหน่งยางนี่ชิดแก้มเลยไม่ดีดหน้านะครับ ผมพลาดพอดีไอ้ลูกมันหลุดมือนะครับตีหน้ามีแผลนิดนึงนะครับ ลองอีกนะครับ เฉียดนะครับ ยิงเก้าสิบองศานะครับ ผมลองดูแล้ว test ดูพยายามยิงสี่สิบห้าองศาถ้ายิงยางยาว Butterfly อ่ะ คุมลูกยากนะครับแต่ก็ได้อยู่นะครับ บางทีมันไม่ถนัดมันเอียงผมกลัวมันโดนมือนะครับแต่เก้าสิบน่ะยิงง่ายพวกตัว top top เวียดนามยิงเก้าสิบหมดเลยถ้า Butterfly นะครับ โอเค ได้ยินเสียงนะครับ ต่อไปเป็นเป็นเป็นท่ายืนยิงนะครับ ปกติถ้าเรายิงมุมสูงประมาณสี่สิบห้าองศาขึ้นไป อย่างนี้นะครับผม จับตัว ซี นะครับผม กำลูกนะครับผมจะเอียงจะเอียงขาประมาณนี้ครับโน้มตัวมาข้างหลังนิดนึงโยกสะโพกนะครับเสร็จแล้วดึงดึงมาจากจุดศูนย์กลางนะครับผม นะครับ ยิงได้นะครับผมลองเทสให้ดู นะครับ ใช้การบิดของสะโพกนะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับผมยิง ระดับสายตากับยิงมุมสูงอ่ะมันจะคล้ายๆกัน แต่นะครับบางทีเราฝึกแต่มุมสายตาพอไปยิงมุมสูงอ่ะโอกาสพลาดเยอะนะครับถ้ามีโอกาส นะครับแขวนกระป๋องอะไรไว้เหมือนที่ผมทำนะครับ เรายิงนะครับมันจะกะระยะได้นะครับผม เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนง่ามให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นไทเทดีมากนะครับผม เอ เซเว่น นะครับตัวท็อปเวียดนามอีกตัวหนึ่งนะครับสายล่าโดยตรง นะครับ ผมลอง test สาม ดี Max ให้ดูด้วยเลยนะครับผม เดี๋ยวลอง test ยืนยิงให้ดูนะครับ ยางจะขาดนะครับเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่ง ลืมเช็ค อ่ะอีกตัวหนึ่งติดต่อได้ที่พี่รันนะครับผมตัวนี้เป็นตัวตัวช้างนะครับ มีเว้ามีโค้งตัวนี้ยิงดีมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลอง test ให้ดู ฝึกมุมสูงนะครับผม มือเริ่มสั่นละ ครับ ซ้อมบ่อยๆนะครับ ล่วงล่วงไปแล้วหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สมาชิกนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดสนใจการยิงแบบนี้เหมาะกับสายล่านะครับ บางทียิงยางสั้นอ่ะผมว่ามัน สามสิบเมตรได้ แต่สี่สิบห้าสิบเมตรเนี่ยยากนะครับ ต้อง ต้องเป็น ท่า Butterfly นะครับ ยางยาวนะครับ สองร้อยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็ก็แล้วแต่นะครับ ที่เราถนัด เพราะว่าความยาวยางจะสัมพันธ์กับ ช่วงแขนคนเรา คนเราส่วนสูงไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็สูตรยางมีผลกับการใช้ลูกด้วย ถ้าเราใช้ยางเส้นเล็กนะครับ อาจจะตัด สิบ สิบห้า สองร้อยสี่สิบ อย่างเงี้ย นะครับ พอยางมันเส้นเล็กนะครับ เราไปใช้ลูกแปดมิลอย่างเงี้ยมันก็หนักนะครับ มันแบกภาระไป ก็อาจจะต้องปรับมาใช้ลูกเจ็ดมิลนะครับ เจ็ดมิล เจ็ดจุดห้า มิล นะครับ ถ้ายิงไกลผมจะใช้เจ็ดมิลนะครับ มัน มัน มันพุ่ง มันไม่ย้อยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ